โปรโมชั่นเดือน 10 หยิบจับอะไรก็ปัง
โปรโมชั่นเดือน 10 จับอะไรก็ปัง ซื้อประกันรถยนต์แพ็กเกจใดก็ได้ ราคาตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป รับฟรีเครื่องราง Omamori สุดฮิตจากญี่ปุ่น
พร้อมรับสิทธิพิเศษปังๆเพิ่มอีก3ต่อเลยนะคะ ส่วนลดประกันรถยนต์ 5% บัตร Lotus Gift Card มูลค่า 100 บาท และร่มพับ 3 ตอนลิขสิทธิ์ Purple INS 1 คันไปเลยค่ะ
Omamori คือเครื่องรางจากวัดหรือว่าศาลเจ้าของญี่ปุ่นค่ะ มีขนาดเล็กๆ แบนๆนะคะ เหมาะสำหรับการพกพาค่ะ แล้วก็จะช่วยนำพาสิ่งดีๆ มาให้กับผู้ที่พกพาด้วยนะคะ ของเรานำเข้ามาด้วยกัน 4 แบบเลยนะคะ
เอ็นมุสบิเป็นเครื่องรางความรัก ช่วยเรื่องด้านความรักทำให้คุณได้เจอคู่ครอง หรือว่าช่วยปกป้องความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักทำให้คุณมีความสุข
ไคอึนคือเครื่องรางแห่งความโชคดีค่ะ ช่วยนำพาสิ่งดีๆ ความโชคดี แล้วก็ความสำเร็จมาให้ค่ะ
โชไบฮันโจ เป็นเครื่องรางร่ำรวยทำให้ธุรกิจรุ่งเรืองนำพาความร่ำรวยมั่งคั่งมาให้ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
คอสึอันเซนเป็นเครื่องรางแห่งความปลอดภัยค่ะ ช่วยให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ไม่ประสบอันตรายระหว่างเดินทางในขณะขับรถยนต์ค่ะ
ซื้อประกันรถยนต์พร้อมรับโชคและสิทธิพิเศษปังๆกันไปได้เลยนะคะ